สวัสดีครับสอง สาม สี่บารมีบอนบอนสีสวยมาแล้วจ้าจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะครับพี่พี่สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้จ้าศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีเรื่องสาวสวยๆสวยสุดๆน้องก้อยรับสายนะครับผมมาครับพี่บอลหนังมาป้ายสวยไม้กระถาง ห้าจุดห้า ฟอร์มใหญ่ไซส์ล้นๆแบบนี้อ่ะด้านหน้านี้ครับพี่กิจปราบศัตรูพ่ายเป็นไม้แดงกัดแดงกระดูกดำนะพี่เนาะกระดูกดำนี่เลยดำแดงดำแดงกิจปราบศัตรูพ่ายอันนี้คือเป็นไม้ฟอร์มแม่พันธุ์แล้วพี่ไม้มีหัวมีหน่อแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะอันนี้กระถาง ห้าจุดห้าเดี๋ยวผมยกให้ดูหน่อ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 นี่เลย ต้นแม่นะพี่คือต้นใหญ่นะแล้วก็มีหน่อมาข้างๆแล้วแบบนี้สวยจะอ่ะไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ถ้าไม่เอาไปแยกหน่อก็เลี้ยงฟอร์มใหญ่ทำฟอร์มกอไปเลยนะครับพี่เนาะกิจปราบศัตรูพ่ายครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งไม้หัวพร้อมหน่อไซส์แม่พันธุ์กิจปราบศัตรูพ่ายต้นนี้ครับพี่อ่ะสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะไซส์ใหญ่แม่พันธุ์มีหน่อเช่นกันอันนี้ก็โอ้มีมีหน่อที่สองออกมาแล้วมั้งเนี่ยพี่นี่นี่หน่อหน่อหน่อด้านบนนู้นเนาะแล้วก็ใบเล็กๆนี่หน่อที่สองครับพี่เนาะมีสองหน่อเลยต้นนี้อ่ะสองร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่กิจปราบศัตรูพ่ายนะครับผมแล้วก็ สุวรรณสอนครับพี่สุวรรณสอนต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้สุวรรณสอนครับพี่นี่เลยเป็นไม้มีหน่อแล้วมาเหมือนกันครับพี่มีสองถึงสามหน่อเลยนะเนี่ยสุวรรณสอนครับพี่ใบหอกด่างชมพูนะพี่เนาะต้นนี้ขอสองร้อยครับพี่อ่ะสุวรรณสอนพร้อมหน่อไปอีกสองถึงสามหน่อเลยสวยคุ้มๆครับพี่นี่เลยนี่ผมแนะนำครับพี่ทำฟอร์มกอเออสองสามต้นเลยเนี่ยคือรวมต้นแม่ด้วยสวยแน่นอนครับพี่ทำฟอร์มกอสุวรรณสอนสองร้อยงามๆและลูกไม้ลูกไม้ลายด่างปลาคาร์ฟครับพี่ต้นนี้ด่างแบบว่าสว่างสดใสนะพี่ขาวขาวสะอาดเนาะพื้นใบเนาะแล้วก็มีน้ำตาลตัดด่างปลาคาร์ฟสองร้อยครับพี่ลูกไม้ด่างลายปลาคาร์ฟครับพี่สองร้อยสวยๆสวยๆครับพี่ขาวสะอาดตัดน้ำตาลจ้ะแล้วก็มีคุ้มทองนี่เลยหน้าชมพูสวยๆครับพี่เม็ดแดงตัดแจ่มๆขุมทองไซส์ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะขุมทองต้นนี้เลยครับพี่ใหญ่ๆเบิ่มๆสวยๆครับพี่มาด้านนี้ Sunset อ่ะ Sunset Sky ครับพี่ไซส์กำลังเลี้ยงไซส์กำลังน่ารักตะปุกตะปิกแต่คือ ห้าจุดห้า นี่ฟูนะพี่นี่หน้าสวยๆเนาะสีเข้มปัดอันนี้คือปกติเขาจะออกเหลืองแล้วก็ตัดพื้นน้ำตาลนะพี่อันนี้พี่ดูพื้นใบจะออกดำแล้วนะ <laughs> จะออกดำแล้วสวยเข้มมากครับพี่ตัดเหลืองสองร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่ Sunset Sky หน้าเข้มเข้มอ่าสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับพี่ต้นที่หนึ่ง Sunset Sky สองร้อยสวยๆต้นนี้ครับพี่ต้นที่สองสวยเข้มเช่นกันหลอดใหม่มาแล้วนู่นเลยครับพี่เหลืองทองนี่ตัดพื้นใบออกจะออกสีดำนั่นนะพื้นใบนะพี่เนาะสองร้อยต้นที่สอง Sunset ครับพี่และอีกหนึ่งต้นจัดให้งามๆครับพี่ Sunset Sky สองร้อยครับพี่ต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามนี่เลยไซส์กำลังเลี้ยงกำลังน่ารักครับพี่ ห้าจุดห้า กำลังพุ่งสองร้อยต้นที่สาม Sunset Sky แล้วก็ต้นนี้ซับรุ่งโรจน์ครับพี่หน้าชมพูสวยหวานเขียวด่างชมพูแล้วที่สำคัญ เป็นไม้หัว มีหน่อมาแล้วหนึ่งสองสามหน่อครับพี่สามหน่อกับแม่อีกหนึ่งต้นอ่าเป็นทั้งหมดสี่ต้นในกระถางเลยนะต้นต้นนี้ครับพี่ซับรุ่งโรจน์ครับผมชมพูหวานเจี๊ยบสองร้อยครับพี่ หนึ่งแม่กับอีกสามหน่อลูกครับพี่นี่เลยสองร้อยซับรุ่งโรจน์คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมอ่ะลูกไม้หน่อยลูกไม้ใบไทยครับพี่ด่างชมพูหวานๆแบบนี้เลยนี่เลยด่างฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งเลยนะพี่นะเป็นลูกไม้ ด่างชมพูครับพี่ใบไทยใบแข็งก้านแข็งแรงเลี้ยงในตู้ก็ได้เลี้ยงนอกตู้ก็ดีครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่ลูกไม้ด่างชมพูหวาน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 สองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งอ่าลูกไม้ด่างชมพูหวานๆครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นที่สองชมพูสวยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับพี่หลอดใหม่กลางมาแล้วนิดนึงนี่เลยหลอดใหม่ครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นที่สองเนาะแล้วก็ลูกไม้ด่างชมพูจัดต้นไหนให้นี่ถ้าใครชอบแนวนี้เขียวตัดหน่อยนี่เลยลูกไม้ด่างชมพูครับพี่หวานหวานสองร้อยห้าสิบต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามเนาะอ่าชอบต้นไหนเลือกต้นนั้นหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะสองร้อยห้าสิบต้นที่สามครับพี่ลูกไม้ชมพู ด่างหวานหวานจ้ะมาด้านนี้ ท้องหล่อครับพี่ท้องหล่อนี่เลยหน้าให้สวยแต่น้องชื่อหล่อเพราะน้องชื่อว่าท้องหล่อพี่ดูใบใหม่นี่กลางแล้วเป็นไงล่ะต้นนี้แหละพี่ทีเด็ดผมบอกแล้วตอนนั้นเป็นหลอดอยู่นะที่ขึ้นคลิปไปเมื่อประมาณสักสามสี่วันก่อนใช่ไหมอ่านี่ใบใหม่กลางแล้วครับพี่สุดจัดนี่เลยประหลัดไม่ต้องบอกผมบอกเองใบนี้ใบนี้ครับพี่ใบใหม่ล่าสุดสองร้อยครับพี่ท้องหล่อต้นนี้นี่เลย นี่เลยทีเด็ดสวยเด็ดดวงเลยสองร้อยท้องหล่อครับพี่ท้องหล่อและด้านนี้ลูกไม้ใบกลมครับพี่ด่างชมพูใบกลมบักสวยๆครับพี่นี่เลยต้นนี้ เป็นไม้แยกหน่อครับพี่มีหน่อเดียวแล้วก็ยังไม่มีจำนวนชิ้นผ่านนะพี่มีแค่หน่อต้นนี้แบ่งหน่อเดียวลูกไม้ใบกลมชมพูใบแข็งปักครับพี่นี่เลยไม้ใบแข็งกันแข็งชมพูกลมกลมห้าร้อยห้าสิบครับพี่หน่อลูกไม้ใบกลมชมพูหวานหวานหลอดใหม่มาแล้วพี่ผมให้ดูหลอดใหม่โฟกัสนี่ชมพูตัดเขียวออกมาเลยครับพี่ด่างแน่แม่จ๋าต้นนี้สวยๆห้าร้อยห้าสิบลูกไม้กลม ชมพูจ้ามาด้านนี้ จินนาลีเล่นไฟครับผมสวยสวยด่างแจมโบะแจมโบะเป็นไม้หน่อด้วยอ่ะต้นนี้เลยหนึ่งร้อยครับพี่ไปร้อยเดียวหลอดใหม่ก็ด่างสวยกินนาลีเล่นไฟกินนาลีเล่นไฟและด้านในครับพี่หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่หน้าแดงๆจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนสองร้อยห้าสิบจ้ะ หนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่หน้าแดงสวยฉ่ำหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยนี่เลยสองร้อยห้าสิบหนึ่งเดียวในจักรวาลจ้า ใบหอกด่างแดงเข้มเข้มครับพี่ตัวนี้ลูกไม้ลูกไม้เป็นลูกไม้ใบหอกด่างแดงครับพี่นี่เลยเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูใกล้ๆอ่ะฟอร์มเต็มก่อนละกันนี่อันนี้ใบแม่นะพี่นี่เลยด่างแดงเข้มปัดที่สำคัญครับพี่นี่เลยลูกเล็กเด็กแดงมาหมดแล้วครับพี่เนาะนอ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 โอ้โหขึ้นให้เต็มรอบตัวไปหมดเลยลูกไม้ครับพี่พร้อมหน่อแม่สวยมากหน้าแดงเข้มปัดครับพี่สอง ร้อยห้าสิบพร้อมหน่อรับประกันอย่างน้อยๆพี่สองหน่อหรืออาจจะมีสามนะเพราะว่าขึ้นคู่มาสองฝั่งเลยครับพี่อ่ะสองหน่ออย่างน้อยอ่ากับแม่อีกหนึ่งต้นสองร้อยห้าสิบครับพี่ลูกไม้ใบหอกด่างแดงหน่อนี่ก็ด่างนะพี่สวยๆเลยเนาะอ่ะนี่เลยหน่อแหมหน่อด่างแดงได้แม่สวยแซงแม่จะพี่และด้านนี้ ปีศาจแดงครับพี่แผงลูกตาลอันนี้เป็นหน้าเขียวด่างขาวครับพี่นี่เลยเดี๋ยวเขาจะอมชมพูในตอนโตต้นแม่ผ่าเป็นเอ่อหน้าอมชมพูนะมีนะขาวอมชมพูนี่เลยเล็กๆเขาจะด่างแบบนี้ก่อนพี่สีขาวนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่เริ่มมีความชมพูมาแล้วนิดนิดครับพี่ ปีศาจแดงแผง ลูกตาลต้นนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบครับพี่สวยสวยครับผมนี่เลยลูกตาลแจ่มแจ่มลูกตาลแจ่มแจ่มแหม ใบใหม่ล่าสุดครับผมพึ่งกลางครับพี่ยังพุ่งไม่สุดครับพี่หน้าเขียวตัดด่างขาวอมชมพูในตอนโตสวยมากสวยมากและต้นนี้ครับพี่ เทวาอภิรักษ์ครับพี่นี่เลยหน้าด่างเหลืองแจ่มแหลมเลยสองร้อยครับพี่เทวา อภิรักษ์ไม้ด่างเหลืองและต้นนี้เดี๋ยวผมเด็ดก่อนผมเด็ดก่อนผมเด็ดใบอันนี้ก่อนอ่าเด็ดใบเสียให้เหลือฟอร์มเต็มนี่เลยครับพี่ต้นนี้ต้นนี้ อามันดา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 หรืออาแมนดานะพี่เนาะบางคนก็เรียกอาแมนดาบางคนก็เรียกอามันดาอามันดาไม้ด่างไม้ด่างป้ายครับพี่ไม้ด่างป้ายพร้อมหน่อ อีกสองหน่อสวยสุดคุ้มครับพี่พร้อมหน่อพร้อมหน่อนี่เลยไม้ด่างป้ายเขาจะด่างป้ายประมาณอ่า เขาเรียกว่าอะไรสองชั้นพี่ดูอันนี้ด่างขาวใช่ไหมแล้วก็จะมีเขียวอ่อนแล้วก็จะเป็นเขียวเข้มของพื้นใบทับอีกทีนะพี่เนาะนี่เลยไม้ด่างป้ายมีสองหน่อเท่าไหร่ดีต้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดโฟกัสหลุดโฟกัสอ่า ต้นนี้อามันด้าขอสองร้อยห้าสิบครับพี่สวยพร้อมหน่อสวยพร้อมหน่อสวยพร้อมหน่อเลยสองหน่อคุ้มๆกับแม่อีกหนึ่งแม่ครับพี่ด่างป้ายแจ่มแจ่มอะมันด้าครับพี่สองห้าศูนย์แจ่มแจ่มเลยและก็ ตรงนี้กรงนี้พิษชมพูครับพี่นี่เลยหน้าชมพูสวยๆตามชื่อเลยเขาชื่อว่าพิษชมพูครับพี่อ่าด้านข้างครับพี่สวยๆสองร้อยครับพี่จัดไปต้นนี้ฟอร์มใบดกแน่นมาก ห้าจุดห้า นิ้วพิษ ชมพูใบใหม่ล่าสุดครับพี่ล่าสุดล่าสุดสวยๆเช่นกันแล้วก็มีหงแดงอ่าเดี๋ยวนะผม เอาใบเบี้ยใบร่างแบบนี้ครับพี่ครับถ้าถ้าพี่ๆเจอแบบว่าเลี้ยงบอนแล้วเจอใบน้องเริ่มเหลืองแบบนี้คือน้องเขาจะทิ้งไปนะพี่เด็ดออกได้เลยนะไม่ไม่ไม่ต้องเอาไว้ครับพี่เขาจะได้เอาสารอาหารไปเลี้ยงในใบอื่นนะอันนี้คือเป็นใบล่างเขาเพราะเขาจะทิ้งโดยธรรมชาติอยู่แล้วพี่เพราะผมเห็นผมก็จะดึงออกเนาะเขาจะได้เอาสารอาหารที่ดูดขึ้นมาไปเลี้ยงใบใหม่ครับพี่เนาะอ่าเดี๋ยวก็จะเหลือฟอร์มเต็มสวยๆแบบนี้จ้ะต้นนี้หงแดงครับพี่นี่เลยหงแดงหงแดงอ่าหงแดงแรงฤทธิ์พิชิตถ้วยแชมป์ใช่ไหมไม้คู่กับปีศาจแดงเต็มหงแดงเนี่ยไม้จำนวนน้อยกว่าครับพี่ไม่เกินไม่เกินเหมือนปีศาจแดงอันนี้หงแดงครับพี่สามร้อยห้าสิบหน้าสวยๆครับพี่โตมาสวยจัด ปาลาดบอกเลยนี่ครับพี่ด่างแจ่มๆเม็ดขาวตัดนะหงแดงครับพี่สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์สวยๆหงแดงตามกันด้วยเก้าแต้มโหใบใหม่เปิดมานี่คือนี่ใจละลายครับพี่เก้าแต้มเก้าแต้มครับพี่บอนสีสวยตับแมวแมวสามสีเขียว พื้นเขียวนะพี่ด่างเหลืองและพี่ดูใบนี้ด่างแดงป้ายฮาร์ปครึ่งครับพี่เป็น ใบใหม่ล่าสุดนะครับผมใบนี้ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเลยนี่เลยฟอร์มเบิ่มๆล้น ห้าจุดห้า เก้า แต้มสวยคุ้มจัดต้นนี้ครับพี่ขอสองร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้ให้ไหวสีครบครับพี่เนาะเขียวเหลืองแดงครับพี่นี่เลยแมวสามสี่เก้าแต้มจากสองร้อยห้าสิบสวยจัดเลย ด่างหวานหวานฟอร์มกอครับพี่มีสองต้นคู่ในกระถางต้นนี้ชื่อว่าบุพเพสันนิวาสครับพี่นี่เลยด่างหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมีสองที่ที่เห็นใบแน่นแบบนี้คือสองต้นคู่นะพี่สองต้นคู่แล้วก็มีหน่อมานะอ่ะสามต้น คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงต้นนี้ครับพี่มีสามต้นเพราะว่ามันเป็นอาปลูกคู่สองต้นใช่ไหมพี่แล้วก็มีหน่อมาแล้วอีกหนึ่งเป็นสามต้นเลยสามต้นในกระถางครับพี่บุพเพสันนิวาสหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่เฉลี่ยต้นละห้าสิบสวยคุ้มจัดได้สามต้นในกระถางเลยบุพเพสันนิวาสจ้ะร้อยห้าสิบแล้วก็ต้นนี้ครับพี่นี่เลยเจ้าเวียงพิงครับพี่ด่างประครับนี่ระดับแนวหน้าสวยๆแบบนี้เลยครับพี่หวานๆเขียวตัดชมพูอ่อนแล้วก็ไปชมพูเข้มตรงกลางใบอีกทีนะพี่เนาะนี่เลยหลากหลายหลากสีหลากสันหลากมิติครับพี่นี่หลอดใหม่มาแล้วเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงผมขอสองร้อยครับพี่ต้นนี้สวยๆหวานจัดเลยเจ้าเวียงพิงจะหมดรุ่นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพาอีกทีก็นั่นเลยไปอีกหลายเดือนเลยกว่าจะได้รุ่นใหม่ฟอร์มใหญ่แบบนี้นะพี่นะอ่ะสองร้อยต้นนี้ครับพี่เจ้าเวียงพิงครับพี่สวยหวานเจี๊ยบและใบกลมใบกลมๆครับพี่นำโชคนำโชคต้นนี้ครับพี่นำโชคนำโชคนี่เลยใบกลมนะพี่แล้วก็ป้ายชมพูนะพี่นะเม็ดขาวป้ายชมพูนี่จ้ะนี่จ้ะโอ้ยมือว่ามือเปื้อนนะพี่มือเปื้อนจับกระถางเป็นธรรมดานะพี่นะ <laughs> อยู่กับบอลอยู่กับบอลอ่ะจับกระถางไปมือเปื้อนนี่ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่นำโชคกลมจริงๆนี่ผมโอบให้ดูเลยให้ดูความกลมครับพี่ให้ดูความกลมต้นใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวยกให้ดูดีกว่านี่ต้นใหญ่ด้วยครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบนำโชคใบกลมป้ายชมพูเม็ดขาวสวยๆจ้ะอ่ะขยับมาทางด้านนี้ด้านในหน่อยครับพี่ชิดในใบกลมแต่ว่าแรอันนี้กลมแรครับพี่ rare item ใบกลมต้นนี้ชื่อว่าเพชรบูรณ์ครับพี่นี่เลยใบกลมบล็อกด่างชมพูสวยๆครับพี่นี่เลยไม้สวยเนื้อหอมอ่าเขาตามตัวจะบินออกนอกแต่ตอนนี้ไม่มีจำนวนที่บินออกนะพี่เนาะสำหรับไม้ตัวนี้เพชรบูรณ์ครับพี่นี่เลยกระแสมาแรงจัดแต่ว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะให้ดูหลอดใหม่ที่เห็นหน่อเห็นหน่อ <laughs> อ่ะดูหลอดใหม่ก่อนหลอดใหม่หลอดใหม่ครับพี่สวยๆนี่เลยครับพี่โอ้ยอย่างแจ่มเลยครับพี่ออกมาแล้วนิดนึงเนาะหลอดใหม่พี่ดูนี่เลยครับพี่ทีเด็ดผมก็ไม่เห็นนะผมเพิ่งมาเห็นนี่เลยพี่ผมให้ดูหลอดใหม่นี่นี่หน่อมาหน่อมาครับพี่หน่อมาสวยคุ้มเพชรบูรณ์ห้าร้อยครับพี่พร้อมหน่อใบกลมบล็อกยังไงก็คุ้มครับพี่ยังไงก็คุ้มต้นนี้สวยๆเลยใบกลมนี่พร้อมหน่อด้วยครับพี่บอนสีต้นนี้ชื่อว่า เพชรบูรณ์จ้าสวยๆใบกลมครับพี่แข็งก้านแข็ง มีหน่อซะแล้วเสียดายเสียดายเหมือนกันอ่ะมาทางด้านนี้ครับพี่ ด้านนี้ด้านนี้สวยๆมีอะไรบ้างเทวาเทวาผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะพี่นะผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ต้นนี้แจมๆอีกสักหนึ่งต้นครับพี่เทวาอภิรักษ์ครับพี่หลอดใหม่อย่างเหลืองเลยนี่เลยจ้ะสองร้อยต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองเทวาอภิรักษ์เหลืองแจ่มพี่ดูหลอดนี่หลอดด่างเด้อหลอดเหลืองออกมาเลยครับพี่สองร้อยต้นที่สองเทวา อภิรักษ์ครับและใบกลมใบกลมกลมกลมบล็อกด่างเหลืองต้นนี้ครับพี่สามเกลอสามเกลอครับพี่นี่เลยฟอร์มกำลังแจ่มฟูพุ่ง ห้าจุดห้า หน้า เหลืองๆครับพี่กลมทุกใบครับพี่แล้วก็ที่สำคัญด่างเหลืองทุกใบไม่มีหลุดด้วยสามเกลอหกร้อยครับพี่อากระถาง ห้าจุดห้า สามเกลอใบกลมใบกลมกลมเหลืองเม็ดขาวแดงสวยๆครับพี่สามเกลอและผมจะขึ้นแล้วเมื่อกี้ผมเลยมาอ๋อต้นนี้ต้นนี้ เทพหูยานครับพี่เทพหูยานต้นนี้เลยฟอร์มใหญ่ไซส์เบอร์เลอร์หน้าสวยๆเลยนี่เลยครับพี่ใบใหม่เปิดแล้วสุดหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนี่ใบรองครับพี่ เทพหูยานสามร้อยครับพี่มองไม่เห็นกระถางแล้วใช่ไหมล่ะมือผมก็จะมองไม่เห็นแล้วครับพี่บางใหญ่ล้นจัดเอาไปลงกระถางเป็ดได้แล้วครับพี่เทพหูยานสามร้อยสวยๆจ้า สองต้นคู่ในกระถางครับพี่ต้นนี้มัคควานรังสรรค์ครับพี่นี่เลยหน้าเขียวป้ายตัดแดงแจ่มๆเม็ดขาวเริ่มกัดมาแล้วเขาจะกัดแบบกัดขาวตัดมาครับพี่เนาะนี่ก็เริ่มกัดมาแล้วกระจายทั่วทั้งใบสวยนะพี่นะสำหรับมัคควานรังสรรค์เลี้ยงเต็มฟอร์มฟอร์มกออันนี้คือลงคู่ไปแล้วสองต้นในกระถางหนึ่งร้อยครับพี่มัคควานรังสรรค์สองต้นคู่ในกระถางและต้นนี้เท้าทองอินครับพี่ด่างสวยแจ่มโบ๊ะใบใหม่ใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยด่างทุกใบละกันไม่มีหลุดต้นนี้ครับพี่ฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งนี่จะหนึ่งร้อยเท้าทองอินและต้นนี้ครับผมลิ้นมังกรไฟแดงๆครับพี่ส่ำๆเลยครับผมแดงๆฉ่ำๆเนาะนี่เลยเขียวตัดตัดแดงตัด เขียวกัดแดงเออตัดแดงกัดแดงนั่นแหละพี่หนึ่งร้อยครับพี่ลิ้นมังกรไฟแต่ลิ้นลิ้นพ่อค้าก็จะรัวแล้วเหมือนกันตอนนี้อ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยลิ้นมังกรไฟครับผมส่วนต้นนี้ชัดทินกรจ้าโอ้โหหน้าระดับพรีเมียมนี่เลยระดับดาราแนวหน้าครับพี่ต้นนี้คือด่างสวยด่างสวยอ่าหลอดใหม่ครับพี่นี่จ้ะ ชัดทินกรน้องขอร้อยเดียวพอครับพี่อ่ะหน้าระดับแบบพรีเมียมแบบนี้ก็หนึ่งร้อยครับพี่ชัดทินกรแบ่งกันไปเลี้ยงจ้ะเลยล้น ห้าจุดห้า หน้าด่างสวยๆต้นนี้มณีร้อมเพชรครับพี่มณีร้อมเพชรอ่าหน้าชมพูหน้าด่างชมพูสวยๆครับพี่หนึ่งร้อยเช่นกันมณีร้อมเพชรจ้ะพี่นี่เลยแร้สวยอมตะเนาะจะมองกี่ทีก็ยังสวยส่วนด้านนี้มหาชัยมหาชัยมหาชัยอ่านี่เลยเขียวตัดแดงที่จริงใจมหาชัยจะอาไงจะใครล่ะอ่ะหนึ่งร้อยครับพี่มหาชัยร้อยเดียวเนาะนี่เลยฟอร์มสวย นี่จ้ะด้านข้างครับพี่ล้นล้นห้าจุดห้าแล้วกันร้อยเดียวมหาชัยแล้วก็มี อ่าต้นนี้แล้วกันครับผมฟอร์มสวยๆเลยครับพี่นี่เลยจ้ะพรเวสสุวรรณครับพี่นี่เลยเป็นไม้ แดงตัดเขียวนะพี่นะเขียวด่างแดงพรเวสสุวรรณครับพี่สองร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่สองร้อยสวยๆอ่ะเดี๋ยวผมยกให้ดูฟอร์มประมาณนี้นี่เลยใหญ่ล้นแล้วครับพี่พรเวสสุวรรณสองร้อยต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่มีต้นที่หนึ่งแล้วต้องมีต้นที่สองผมกระโดดมาทางนี้เลยแล้วกันนี่เลยเพราะว่าสวยสะดุดตานี่เลยจ้ะ สองร้อยต้นที่สองครับพี่พรเวสสุวรรณครับพี่พรเวสสุวรรณสองร้อยต้นที่สองฟอร์มก็ประมาณนี้ครับพี่รอดไม้มาแล้วต้นนี้นี่เลยยกให้ดูครับพี่ทางข้างนี่ต้นใหญ่แล้วกระถางมองไม่เห็นแล้วพี่ต้องไปยกลงกระถางสิบละ สองร้อยต้นที่สองแล้วพี่นะแล้วก็พรเวสสุวรรณสองร้อยต้นที่สามครับผมนี่เลยหน้าสวยแจ่มแหลมไม่แพ้กันหนึ่งสองสามพรเวสสุวรรณครับพี่ต้นละสองร้อยเลือกได้เลยจ้ะนี่เลยอันนี้ต้นที่ สามต้นที่สามอ๋อบางทีก็เนาะพี่ขึ้นขึ้นหลายต้นเกินก็เลือกยากนะพี่เนาะ <laughs> ถ้าถ้าบางแบบว่าเออสวยทุกต้นนี่คือแบบเลือกยากเหมือนกันนะพี่เนาะอ่าไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมมีตัวช่วยให้พี่ให้น้องก้อยเลือกให้ก็ได้คัดสวยให้นอนครับพี่เอออาดาราครับผมทิ้งท้ายกันตรงนี้กับดาราดาราครับพี่ดารานพรัตน์หน้าสวยๆลึกๆครับพี่นี่เลยป้ายลึกๆจับๆนี้หลอดใหม่มาแล้วหนึ่งร้อยครับพี่ร้อยเดียวดารานพรัตน์ ปิดท้ายนี่สำหรับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะพี่อย่าลืมนะครับผมนึกถึง บอนสวยๆนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนนะครับผมสวัสดีครับ